แต่รอบนี้ฝ่ายค้านขนาดประชาธิปัตย์บวกก้าวไกลหลายคนบอกมันดูจืดไปสักนิดจากสีสันไหมครับพี่ก๊อฟ
ฮะทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าสองพรรคเนี่ยเป็นฝ่ายค้านได้ดีนะ
คือข้อมูลกับพี่ผลแน่น
คือพรรคก้าวไกลเนี่ย มีแต่คนชมนะฮะในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านในยุครัฐบาลชุดที่แล้ว4
ครับ
ปีนะครับทั้งที่เข้ามาในสภาครั้งแรก
ครับ ครั้งแรกเอง
ส่วนประชาธิปัตย์นี่เขายี่ห้อเขาอยู่แล้วฝ่ายค้าน
ฮะมืออาชีพต้องใช้คำใส่ห้อยได้เลยฝ่ายค้านมืออาชีพนะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนยังเขาเรียกต่อยไม่สุดหมัดอ่ะ
แล้วไม่ใช่ถ้าฝั่งเดียวด้วยนะฮะ
ครับ
ทั้งสองพรรคเลย
<laughs> ทั้งสองพรรค
คือปกติฝ่ายค้านต้องเรียกว่ามีอะไรเขาเรียกนะกัดไม่ปล่อย
ครับ
มีข้อมูลปุ๊บต้องขยายผลไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ข่าวไว้
ครับ
รอบนี้เขาบอกหลายคนเอ๊ะไม่ค่อยออก action นะ
ไม่ใช่ action ทั้งที่เราต้องบอกว่าจังหวะมันได้
ฮะ
อภิปรายซักฟอกในจังหวะมันได้แต่เหมือนกับว่าไม่ค่อยจะเต็มที่เท่าไหร่
จังหวะอย่างไรครับพี่ก๊อฟเพราะบางคนก็บอกว่าเอาล่ะถ้าดูในภาพรวมนะ
ครับ
รัฐบาลก็เพิ่งเข้ามาแค่ครึ่งปีเองจะรีบอะไรนักหนา
เขาบอกตีเหล็กต้องตีตอนร้อน เห็นชัดเลยว่ากระแสวิจารณ์ของทักษิณเนี่ยหนัก
กับ
ต้องทำแล้ว
อ๋อ ฮะ
แต่ดูเหมือนทั้งสองพรรคก็วิจารณ์นั่นแหละแต่ว่าเอ๊ะทำท่าจะไม่ยื่นหรือเปล่าประเด็นนี้
นั่นน่ะสิเมื่อผมยังงงอยู่เลยถ้ายื่นเนี่ยจะยื่น151หรือจะยื่น152
นี่นะฮะ คุณไหมพูดเมื่อวันศุกร์ครับ
ครับ
ยังไม่เคาะเลยว่าจะ151 152
นี่ไงเพราะว่าการซักฟอกหรือการที่จะปล่อยเวทีแล้วว่าเปิดว่าฟรีด่าฟรีเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ
ครับ คนละเรื่องกันทั้งคือ151เนี่ยคือลงมติก็คือลงมติไม่ไว้วางใจอันนี้เป็นมาตรการแรงที่สุดในระบบรัฐสภาที่จะตรวจสอบ
ครับ การตรวจสอบครับ
ฝ่ายรัฐบาลนะครับส่วน152เนี่ยมันเหมือนเทศกาลด่าฟรีก็คือด่าจบก็ไม่มีโหวตอะไรทั้งนั้น
ฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ
นะครับแต่ว่า1ปีประชุมเนี่ยมันได้1ครั้ง
นั่นน่ะสิ
นะครับทีนี้ปีประชุมเนี่ยคืออันนี้มันสมัยที่2แล้ว
ครับ
ถ้าเผื่อไม่ยื่นก็จะเสียสิทธิ์หรือเปล่า
มันฟรีเลยนะแล้วเนี่ยผมถามว่าเคยมีฝ่ายค้านยุคไหนล่ะฮะมีสิทธิ์แล้วไม่ใช้อะในการอภิปราย
นี่นะฮะ เราไปดูปีสมัยสภาชุดที่แล้วเนี่ย
ครับ
ฝ่ายค้านเนี่ยก็คือนำโดยเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยยื่นทุกครั้งนะอภิปรายไม่ไว้วางใจทุกปี
ครับ ตลอด ก็เคยมีการถกเถียงกันเลยด้วยว่าคำว่า1ปีนี่ปีปฏิทินหรือปีประชุมเพื่อที่ว่าจะได้อภิปรายต่อกันด้วยซ้ำไป
ใช่ฮะ จะเอา2รอบ
ฮะ
แล้วก็ยื่นทั้ง151ทั้ง152นะครับรอบที่แล้ว
ครับ ฮะ รอบนี้ตีเหล็กต้องตีตอนร้อนองค์กรอิสระก็เหมือนว่าจะพร้อมรับเรื่อง
พร้อมรับลูกนะ
จะเดินไม่เดินยังไงไม่รู้แต่ยื่นคาไว้ก่อนก็มีผล
ใช่ครับ
แล้วโหดิจิตอลวอลเล็ตเองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ก็อาจจะ ถ้าอภิปรายโดนแน่ฮะ
ครับเลื่อนออกไปไม่มีกำหนด
ครับ
นะฮะตอนหาเสียงบอกทำทันที
ครับ
พอเป็นรัฐบาลบอกเริ่ม1 กุมภาคือเป็นรัฐบาลประมาณเดือนกันยา
อันนี้จะหมดกุมภาแล้วครับ
หมดกุมภาแล้วก็ตอนนี้เลื่อนไปเป็น1
ฮะ
พฤษภา
พฤษภาก็บอกไม่น่าจะทันแล้วครับฮะ
ไม่ทันแล้วเลื่อน ตอนนี้เลยเลื่อนไม่มีกำหนดฮะ
ครับโอ้โหมันเถียงกันอีกวิกฤตจริงไหมเร่งด่วนหรือเปล่าจะไปขัดกฎหมายคือจนหลายท่านออกมาบอกถ้ากล้าๆก็ทำเลย
ครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าเชียร์หรือยุนะแต่บอกกล้าก็ทำเลย
ครับ
ฮะ
บางที ฟังมากก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าบางทีเห็นเป็นเหวอยู่ข้างหน้าเลยยุให้เดินไปตกเหว
ให้เดินไปเลยนะฮะแล้วก็มีสวเขาก็เนี่ยสวเนี่ยหลายคนบอกทิ้งทัวร์หรือเปล่าแต่ยังไงก็ตามเหมือน
นะฮะ ครับ
action จะแรงกว่าฝ่ายค้านด้วยซ้ำไปพี่ก๊อฟ
ใช่ครับ ฝ่ายรัฐบาลก็ถือว่าเกมการเมืองก็ไม่ใช่เล่นไปวางว่านู่นปลายสมัยประชุม 25 เพราะว่าสมัยประชุมเนี่ยปิดวันที่ 9 หรือ 11 เมษายนนี้แล้วนะครับ
ครับ
ปลายสมัยประชุมเนี่ยคนก็จะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่แล้วแล้วก็ไปวางวันเดียวนะครับ 25 มีนา
ครับ
เห็นว่าท่านคำนูนสวจะพูดเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชานี่เรื่องเดียวก็จะหมดวันแล้วนะ
10 กว่าชั่วโมง แต่เห็นบอกว่าได้เวลากันคนละ 5-7 นาทีก็เลยไม่รู้ท่านจะสรุปยังไง
5 หรือ 7 นาที ใช่ฮะ
นะฮะ แล้วปรับครม.อันนี้มีผล
ครับ
เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าจะไปปรับสุ่ม 4 สุ่ม 5 ก่อนอภิปรายเดี๋ยวเสียงไม่มานะ
ไม่ได้ครับ
ฮะ
แล้วก็จริงๆก็มีคนยุบอกให้รีบปรับ
ครับ
นะครับมีคนผมไปคุยกับแกนนำรัฐบาลบางท่านบอกว่าหลังสงกรานต์หลังตรุษจีนปรับเลย
โอ้โห
ไม่ต้องรอหลังสงกรานต์
รีบไปไหมครับ
ที่ไปไหมเนี่ยปรับแล้วมันกระเพื่อมนะ
เดี๋ยวมีชักเข้าดึงออกบางคนเขาไม่โหวตให้เรื่องใหญ่นะ
ใช่ใช่นี่แหละฮะ
ฮะ แล้วก็ตอนนี้แต่หลายคนบอกว่าถึงแม้จะมีกระแสมาก็ตามในสภาจะเดินหน้าแต่นอกสภาท่านผู้ชมก็สังเกตก็เงียบอีกเหมือนกัน
ครับ ครับ
เหมือนฟ้าฝนลมสงบมากเลยฮะ
ครับอันนี้มีการประเมินของฝ่ายความมั่นคงครับ เราก็ไปคุยมาเขาก็ประเมินการเมืองนะครับเขาบอกเขามองอยู่2อย่างคือ 1ศึกนอกสภาไม่มีอะไร
ครับ
คือน่าจะจบม็อบปลุกไม่ขึ้น
ครับ ถึงแม้ตอนนี้จะมีม็อบอยู่แต่ไม่น่าจะขยายวงกว้างนะฮะ
นะ ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนในสภาเขาบอกถ้าประเด็นคุณทักษิณนะก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
เอาเห็นออกโรงถ้าเป็น
ครับ
จะมีมหรสพนี่คือเรื่องโหมโรงกันระนาดขึ้นแล้วนะฮะ
โหมโรง ใช่ฮะโหมโรงแต่เขาบอกว่าถ้าประเด็นคุณทักษิณนี่น่าจะไม่เอา
ไม่เล่นต่อเหรอครับ ฮะ
แล้วก็เราก็ไปดูหลายคนได้ยินว่าคุณอ๋องก็มีการคุยกับพรรคประชาธิปัตย์
ก็มีข้อมูลก็มีคุยมาบ้างวันก่อนอย่างที่บอกไปเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าจะคุยเนี่ยอย่างที่บอกอดีตนายกทักษิณผ่านเลยฮะทุกอย่างเขาใช้ว่าถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ฮะ
แต่สิ่งที่เขาเป็นประเด็นนี้อย่างที่ค้างคากันคือดุลพินิจเจ้าพนักงาน ทุกขั้นตอนในกระบวนการเลยอ่ะมันก็แปลว่ามีความเสี่ยงอยู่ที่เจ้าพนักงานนี่แหละฮะ
ครับ ทีนี้ทางก้าวไกลเนี่ย
โอ้ ครับ
ก็เหมือนกับว่าโอเคพยายามทำหน้าที่นะฮะอย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราเปิดให้ดูเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยก็คือยื่นกระทู้
ฮะ ถามครับ
นะครับถามก็ถามไปที่รัฐมนตรีนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอวันศุกร์คุณไหมก็ยังบอกว่ายังไม่ค่อยชัดว่าจะยื่น151หรือ152แต่จะพูดเรื่องคุณทักษิณแต่ว่าดูเหมือนก็ไม่ค่อยเต็มปากสักเท่าไหร่
ฮะ ครับ
เราก็เลยมาดูว่าเอ๊ะอาการของการต่อยไม่สุดหมัดของทั้งสองพรรคเนี่ยมันมาจากอะไรฮะเริ่มจากก้าวไกลก่อนฮะ
ครับ คือก้าวไกลเองเนี่ยก็อาจจะเรียกว่ายังมีความหวังอะไรคือนิรโทษกรรมยังเสนอกฎหมายอยู่
ใช่ครับ
ซึ่งถึงแม้ว่าคุณชัยวัฒน์จะออกมาบอกโอ้โหถ้าเกิดจะเดินหน้าไปมันอาจจะไม่ได้จบความขัดแย้งแต่มันก็ยังเป็นความหวังอยู่นะฮะหรือจะแก้รัฐธรรมนูญไหมถ้าจะทำคือมันก็ต้องอาศัยเสียงอ่ะของก้าวไกลพรรคเดียวอาจจะไม่พอสุดท้ายถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเพื่อจะกลับมารักกันได้ดังเดิมนะ
ครับ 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 ฮะคือยังไงเนี่ยเขาก็ยังมองว่าคือก้าวไกลเนี่ยเขามองว่าเพื่อไทยเนี่ยยังมี DNA ใกล้เคียงกับตน มากกว่าพรรคอื่นคือเราไปคิดดูอย่าง
ฮะ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยคงจะร่วมกันไม่ได้เลย
น่าจะจับกันไม่ได้
ใช่ไหมฮะ หรือแม้แต่ประชาธิปัตย์เอง
หรือถ้า ก็น่าจะยาก
นะฮะ
คือเป็นฝ่ายค้านร่วมกันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นการเลือกกันมาแต่เขาไม่ได้เลือกเข้าไปนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้เขาก็เลยมองว่าเอ๊ะมันก็ต้องไว้ไมตรีกับพรรคเพื่อไทยเพราะอาจจะต้องร่วมงานกันบางเรื่อง
อ๋อเพราะว่าก้าวไกลเองตอนที่ตั้งรัฐบาลไม่ได้หลายคนก็บอกเลยนะถ้ามีมิตรถ้ามีศัตรูมากกว่ามิตรก็ไม่มีวันตั้งรัฐบาลได้อันนี้อาจจะเป็นหนทางสร้างมิตรขึ้นมานะฮะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็คุณชัยวัฒน์เนี่ยนะฮะคำถามคือจะยื่นซักฟอกไหมประเด็นคุณทักษิณเนี่ยก็บอกว่าขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงฝ่ายค้านยังติดตามรวบรวมข้อเท็จจริงโอ้โหนี่มันจริงจนไม่รู้จะยังไงแล้วเนี่ยนะฮะแล้วทันสมัยประชุมนี้ไหมคุณชัยวัฒน์ยังไม่ยืนยันกรอบเวลา
ครับ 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 <laughs> ครับ ครับ
แต่ผมคุยกับคุณณัฐชาเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ท่านก็บอกว่าต้องมีอภิปรายแน่เพราะว่ารัฐมนตรีทวีเนี่ยตอบไม่ชัดก็เลยจะต้องหยิบยกไปอภิปราย
ครับ อืม ครับ
จะมีทั้งรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็เดาว่าคงเป็นท่านทวีกับรัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้อง
อืม ครับ อืม
ก็เลยงงฮะถ้าไม่เกี่ยวข้องอภิปรายยังไงผมอันนี้ตีความเอาเองนะก็คงอ๋อบางท่านอาจจะไม่ได้เกี่ยวหรอก
<laughs> อืม
แต่มาพูดว่าอดีตนายกป่วยแบบนั้นป่วยแบบนี้โดยที่ข้อมูลหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ ก็เลยต้องซักฟอกซะด้วย
ก็เลยเอาข้อมูลจากไหนมา
นะครับอย่างเช่นท่าน อย่างเช่นบิ๊กทินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
กระดูกหักเลยนะฮะ
ที่บอกว่าท่านกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยนะ
เห็นชัดกับตา
อืม
นะฮะแล้วอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับ อืม
แต่เหมือนหลายคนถ้าเป็น เขาเรียกอะไรนะขี่ม้าเลียบค่ายอะพี่ก๊อฟ
ครับ
เหมือนเอาแน่เอาแน่เอาแน่แต่ไม่บุกสักทีนึง
เออ ไม่บุกสักทีนะครับเนี่ยนะฮะอย่าง
ฮะ
คุณชัยธวัฒน์เนี่ยเมื่อวันก่อนก็มาให้สัมภาษณ์นะก็บอกว่าเราก็อาจจะมองว่าสถานการณ์อาจจะยังไม่สุกงอมพอแล้วก็จริงๆเขาพูดหลายครั้งนะว่าคุณทักษิณเนี่ยเหมือนกับได้รับการคืนความเป็นธรรม
ครับ ครับ
เพราะว่าที่โดนอะไรต่างๆเนี่ยเพราะโดนปฏิวัติ
อ๋อ อาจจะตอนนั้นน่ะตอนแรกอาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมตอนนี้ได้ความเป็นธรรมกลับมา
ครับ แต่ว่าเขาก็ไม่อยากให้มีความเป็นธรรมแบบสองมาตรฐานอีกแล้วก็ทางฝ่ายค้านเนี่ยอันนี้มันตรงกับที่คุณอ๋องพูดเลยเหมือนไปขี่ม้าเลียบค่ายคือไปเปิดกิจกรรมฝ่ายค้านสัญจรนะฮะ
ฮะ ครับ ก็เดี๋ยวอะไรนะเขามีครม.สัญจรอันนี้ฝ่ายค้านสัญจรจะไปแต่ละพื้นที่ไปดูปัญหาคนในท้องที่ให้เข้ามาฝ่ายค้านเดี๋ยวฝ่ายค้านเป็นปากเป็นเสียง
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
แต่การอภิปรายเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่หลักมันดูช้ากว่าอีกฮะ
นั่นสิฮะทีนี้ถ้าเรามองในแง่บวกเอ๊ะเป็นได้ไหมว่าเขาป่าล้อมเมืองหรือเปล่า
อ๋อค่อยๆมาก่อนค่อยๆมาก่อน
ไป หาการสนับสนุนมาก่อน
ฮะ
อย่างเช่นไปพูด PM 2.5 ตอนไปเชียงใหม่
ครับ
ไปภาคใต้อาจจะไปพูดเรื่องแยกดินแดนไฟใต้ไปอีสานก็พูดเรื่อง
ครับ
ราคาพืชผลทางการเกษตรหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่า
ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเรื่องมาเรียกว่าจัดหนักทีเดียวแบบนี้ไหมแต่จะต้องรอร้องเพลงรอไปก่อนนะฮะ
ฮะ ครับแต่ผมได้ยินว่าเรื่องที่เขายื่นแน่
ครับ
ก็คือเรื่องปักหมุดสปก.ที่เขาใหญ่
อันนี้พี่กอบถ้าจะพูดว่าอะไรนะตีเหล็กต้องตีตอนร้อน <laughs> ก็ตอนนี้รัฐมนตรีว่าการเกษตรเนี่ยผู้กองธรรมนัสบอกเลยท่านผู้ชมคือต้องบอกผู้กองพูดนี่หล่อเลยนะ
ครับ ครับ
ถ้าพื้นที่ที่บอกว่าทับกันเดี๋ยวมีแผนที่จากกรมแผนที่ทหารมาแวนแมปออกมาปุ๊บปรากฏเป็นของอุทยานคืน
ครับ คืนทันที
แล้วเจ้าหน้าที่จะมีส่วนรับผิดชอบด้วย
ครับ
ถ้าเป็นของสปก.
ยังไงก็คืนอีกจะได้ไม่มีประเด็นปัญหา
อืม
แล้วเดี๋ยวใครที่มีสิทธิ์ตรงนั้นสปก.แล้วจะต้องรับผลกระทบเดี๋ยวกระทรวงเกษตรไปนั่งเคลียร์
ครับ อืม
มันไม่ร้อนแล้วสิฮะถ้าอย่างนั้น
คือสรุปว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนนี่เหมือนท่านผู้กองธรรมนัสจะตีตอนร้อนไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะ
ฮะก็จบไปแล้วหรือเปล่า
นะฮะ
แล้วกว่าจะอภิปรายมันจะทันท่วงทีเหรอ
คือผมเคยไปคุยกับทางแกนนำพรรคก้าวไกลนะ
ครับ
คือเขาหมายมั่นปั้นมือเรื่องโฉนดสปกเนี่ยมากโฉนดครุฑเขียวเนี่ยนะครับคือเขามีทีมศึกษาเลยว่าโฉนดครุฑเขียวเนี่ยเป็นโฉนดทิพย์
ครับ
เขาบอกว่าไอ้5ข้อสิทธิประโยชน์อะไรเนี่ยมันมีอยู่เดิมแล้วอันนี้เอามาปั่นใหม่อันนี้เขาว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ ครับ ทำใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ
อันนี้เราต้องไปฟังท่านธรรมนัสด้วยนะเพราะท่านเป็นเจ้าของนโยบายว่าท่าน
โครงการครับ
จะว่ายังไงนะ
แปลงสปก.เป็นโฉนดเนี่ยนะฮะ
แต่ว่าทางฝ่ายก้าวไกลเนี่ยบอกโฉนดทิพย์แล้วก็สิทธิประโยชน์เนี่ยไม่มีอยู่จริง
ครับ อ้าว
นะฮะทีนี้เขาก็เลยพอมันมีเรื่องปักหมุดสปกเนี่ยเขาก็เลยหยิบมาเพราะว่าเขาต้องการจะนำเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว
ครับ โอ้โหนี่มันอะไรนะคือจริงๆไอการที่แปลงเป็นโฉนดเนี่ยมันดีกว่าสปก.
นะครับ ครับ
สำหรับคนได้รับเช่น อาจจะเปลี่ยนมือได้นะฮะเป็นไปขอทุนเพราะหลายคนบอกเกษตรกรไม่มีทุนน่ะ
ครับ อืม ครับ
จะทำอะไรจะพัฒนาก็ลำบากโฉนดไปค้ำได้ว่างั้นเถอะค้ำบุคคลก็ได้นะฮะหรือว่าจะไปสร้างรายได้ได้แล้วก็มีเรื่องการส่งเสริมจากภาครัฐเข้ามาด้วยเขาบอกว่ามันโอเคแต่หลายท่านก็อย่างที่บอกว่าเอ๊ะจริงๆมันก็ของเก่ามันก็มีอยู่แล้ว
อืมอืม ครับ ครับ ใช่คือบางคนเขาก็แย้งว่าอย่างเช่นบอกว่าไปเพิ่มวงเงินสินเชื่อเนี่ย
ฮะ
ก็ไปเพิ่มได้เฉพาะแบงก์รัฐคือแบงก์รัฐเนี่ยมันก็เป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ก็คือคุณต้องสั่งให้เขาปล่อยแต่ว่าไม่ใช่คุณกู้แบงก์พาณิชย์มันไม่ได้นะ
ฮะ ครับ
อย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้ก็จะมีมันก็จะมีประเด็นแต่เอาล่ะยังไงเรื่องนี้ดูเหมือนฝ่ายค้านหมายมั่นปั้นมือเอาไว้เยอะมากนะฮะอุ้ยแต่นี่คุณชัยวัฒน์
ใช่ครับ
ลิ้มเกียรติสอนบอกว่าอะไรนะไม่ใช่หลักพันไร่นะ
เป็นแสน
150,000 ไร่ทั้งประเทศ
เนี่ยฮะคือจริงๆแล้วข้อมูลเนี่ยยังมีอีกหลายส่วนที่ค่อนข้างจะน่าตกใจ
ครับ
ฝ่ายค้านเนี่ยอาจจะหยิบตรงนี้มาแต่มันก็เกิดคำถามทางการเมืองว่าสมมติมาเล่นประเด็นนี้
ฮะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพื่อไทยนะ เพราะว่าทั้งสองกระทรวง
กระทรวงทั้งกระทรวงทรัพย์กระทรวงเกษตร
<laughs> มันพรรคพลังประชารัฐทั้งคู่มันไม่มีเพื่อไทยเกี่ยวเลย
พลังประชารัฐ